โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีรอกนะครับผมจากค่าย RYOBI เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเป็นรอกนิวเคลียร์ทูนะครับผมก็คือเป็นรุ่นที่สองนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นที่สอง นะครับผมเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นเกรดสูงค่อนข้างจะสูงแต่ยังแต่ยังสูงแต่ก็คือสูงนั่นแหละครับนะครับผม นะครับผมแต่ก็คือจะไปเทียบพวกซาวเบอร์ไม่ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าสูงเลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะลงทะเลได้จิกได้ลงทะเลอะไรได้ทั้งหมดเลยนะงานน้ำจืดนี่ไม่ต้องกลัว สวายแข่งอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผม นะครับผมตัวนี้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 เป็นแขนเกลียวด้วยนะครับผม นะครับนิวเคลียร์ทูนะครับผมแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมมีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับผม นะฮะ ตัวนี้แถมแขนมาด้วยนะครับผมตัวนี้จะใช้แขน จริงๆจริงๆมันมีแค่แขนเดียวนะครับผมพอดีมันมีแขนแถมมาก็เลยลองใส่ไป นะฮะมันมีทั้งแขนคู่นะครับผม แขนเดียว นะครับผมก็คือใส่ได้เลยนะครับผมหรือหรือหรือใครอยากจะเท่ก็จะใส่อย่างอย่างผมนี่ก็ได้ นะฮะก็คือมันมันมันมีฝาครอบแถมให้อยู่แล้วนะครับผม นะปกติมันก็จะเป็นแบบปกติ ปกติจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยมันก็คือมันจะมีฝาครอบไปด้วยนะครับผม แต่พอดีมันมีแขนแถมมาให้ผมก็เลยใส่ไปลองใส่สองแขน นะฮะเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้ปกตินะครับผมรอกเลี้ยวบินะครับผม อ่าทำไมถึงขายดีนะครับผมเพราะอาศัยความลื่นเนียนของเขานะครับผม มันมีความลื่นความเนียนสูงมากเลยนะครับของจากค่ายเลี้ยวบิเนี่ย นะครับผมเนี่ยตัวนี้นี่มันจะเข้าอันนี้นิดนึงนะครับผม เนี่ย นะมันต้องเข้าไปลึกต้องต้องเข้าไปเยอะเยอะกว่านี้นิดนึง นะครับ บางคนอาจจะใส่ยากหน่อยนะครับผม นี่ได้แล้วอ่ะก็คือให้มันสุดก่อนนะครับผม นะฮะแล้วก็หมุนเข้าไปแค่นั้นแหละได้เลยนะครับผมนี่ นะครับ ล็อกคอด้วยนะครับล็อกล็อกคอด้วยแล้วก็หมุนนะครับผม นะฮะนี่ จะใช้แขนเดียวนะฮะ หรือแขนคู่ แขนคู่ก็โดยมาเขาไว้ตกปลาทุอ่าตกพวกเหยื่อปลอมนะครับผม ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกเขาก็ใช้แขนคู่กันนะฮะตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้อง เอาพวกของแพงๆไอ้ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับผมราคาแค่พันกว่าๆเอง นะครับคือใครจะเท่ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม นะฮะแต่คงไม่มีใครใช้กันนะฮะคงใช้แค่แขนเดียวกัน นะครับผม ตัวนี้มีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ ห้าพัน นิวเคลียร์ทูนะครับฝาเบรกขนาดใหญ่ปรับง่ายนะครับผม นะครับผม ปรับง่ายนะครับผม นะฮะเบรกก็ค่อนข้างจะ มีความเป็นของ RYOBI ก็คือเบรกเนียนนะมีซีลกันน้ำนะครับมีซีลกันน้ำด้วยแต่เอาจริงๆอะซีลกันน้ำก็ปกติแล้วเมื่อก่อนก็ไม่มีซีลกันน้ำก็ยังใช้กันอยู่ นะฮะก็ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลย นะกิ๊กเสียงแบบใหม่ นะครับผม อะไรต่างๆเนี่ยเลยนะครับผม รูปลักษณ์ภายนอกค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะฮะ RYOBI อะนะครับผม ถ้าลูกค้าใช้จริงๆอ่ะ มีสิบปีขึ้นนะครับผมยัง ผมยังใช้อยู่ตัวนึงยังยังลื่นเนียนมาเลยนะครับผมสิบปีแล้วนะสิบปีแล้วยังไม่ได้ล้างด้วย เวลาเราหมุนเนี่ยความแตกต่างของรอก RYOBI มันจะต่างกันตรงนี้แหละครับผม นะความลื่นความเนียนเนี่ย มันจะจะคงอยู่อย่างนี้ไปอีกนาน นะครับของ RYOBI เขาอาศัยว่าการตั้งศูนย์ภายในเนี่ยทำให้มันลื่นได้ตลอด นะครับผม ชอบตรงนี้แหละครับผม RYOBI ไม่งั้นฆ่าไม่ตายครับผมไอ้พวกเนี้ยมีความลื่นเนียนพวกเนี้ย ถ้าถือหางจริงๆอ่ะราคาเท่ากันผมถือหาง RYOBI นะครับทนกว่าเขาอยู่แล้วนะครับลื่นกว่าเขาด้วยเนียนกว่าเขาด้วย นะฮะการเก็บงานต่างๆนะครับผมพวกงานต่างๆเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะเก็บงานได้สวยกว่าเขา นะครับเพราะว่าเขาควบคุมโดย วิศวกรจากญี่ปุ่นนะครับผมนี่ดีไซน์ออกแบบและ and engineer นะครับผมก็คือควบคุมด้วยอ่าน่าจะเป็นเครื่องจักรจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะฮะเพียงแค่ย้ายฐานมาจากจีนแค่นั้น นะครับผมแต่พวกเครื่องในอะไรต่างๆนี่ควบคุมโดยก็คือเขาคุมสเปคได้แน่นกว่าดีกว่า นะฮะดีกว่า นะครับผมอ่าส่วนสเปคของเขานะครับผมสเปคนะฮะเดี๋ยวดูต้องดูข้างกล่องดีกว่านะครับผมเบรกนะครับเบอร์ หนึ่งพัน จะอยู่ที่ห้ากิโลนะเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน เนี่ยจะเท่ากัน แต่เบรกค่อนข้างจะเนียนอยู่แล้วนะครับผม นะครับผมปลาลากนี่ไม่มีสะดุดเลยนะครับผมส่วนเบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ยเบรกเบรกแปดกิโล ไม่ต้องเบรกหนักเอาอยู่อยู่แล้วครับผมไม่ต้องกลัว นะครับผมเบรกขนาดเนี้ยสบายอยู่แล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้แน่ น้ำหนักรอกก็อยู่ประมาณสองขีดกว่าๆนะครับเวทก็คือประมาณสองขีดนิดๆนะครับเนี่ยนะครับผม นะครับลูกปืนหกบวกหนึ่งตลับนะครับผมลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสอยู่แล้วครับผมลงลงทะเลแบบสบายอยู่แล้วเป็นลูกปืนกันกลับด้วย นะครับผมลงทะเลไม่ต้องกลัว นะฮะ เอาเข้าจริงๆเราไปตกปลาทะเลทิ้งไว้สักอาทิตย์แล้วค่อยกลับมาล้างไม่เป็นไรเลยเพราะผมก็เป็นอยู่ ไม่มีเวลาจะล้างมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลย นะฮะก็คือแล้วก็มีเนี่ยนะครับผมบริษัทเซียวเชียวซื่อนะครับผมเป็นคนนำเข้านะครับผม ก็คือตรงเลยนะครับผ่านการเสียภาษีแบบถูกต้อง นะครับผมไม่ใช่ของนำเข้าตรงปกแน่นอนนะครับ RYOBI นะครับผม อะไรต่างๆเนี่ย Engineer and Design นะครับผม in Japan นะครับผมนะครับบริษัทแม่อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผม นะฮะแต่รอกพวกนี้แน่นอนนะครับผมทนแก่งนะครับผมลื่น ผมชอบตรงลื่นนี่แหละนะครับผม นะฮะ ลื่นจริงๆนะครับผมลื่นแล้วแล้วลื่นนานด้วยนะครับผมลื่นนานด้วยรอกของ RYOBI ทุกตัวเลยก็ว่าได้ นะครับผมยิ่งรุ่นหลังๆเนี่ยทำแขนเกลียวแล้วโอ้โหยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่ นะฮะยิ่งทนทานไปใหญ่เลยนะครับผม น็อป น็อปที่แถมมานะครับผมอ่าน็อปน็อปตัวปกติดีกว่าถ้า หนึ่งพัน สองพัน จะเป็นน็อปแบนนะครับผมจะเป็นลักษณะน็อปแบน นะฮะก็คือ หนึ่งพัน กับ สองพัน เนี่ยจะน็อปมันจะแบน นะครับผมตั้งแต่เบอร์ สามพัน ไปจะเป็นน็อปตัว ที นะครับผม นะครับ คุยกันตั้งนานยังไม่ได้บอกราคาเลยนะครับผมเบอร์ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมนะฮะเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เบอร์ สองพัน หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับผมถ้าราคาเท่ากันผมถือหาง RYOBI นะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าราคาเท่ากัน นะครับผมเบอร์ สามพัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะครับผม เบอร์ สี่พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นะครับผม เบอร์ ห้าพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท นะครับผมมีถึงเบอร์ ห้าพัน เลยนะครับผม RYOBI นิวเคลียร์ ทู ก็คือมันมีรุ่นแรกอีกรุ่นนึงนะครับผม นะรุ่นแรกก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่พันสี่ร้อย บาทแต่ไม่ไม่ไม่ได้แถมแขนนะแต่รุ่นนี้จะแถมแขนด้วย แขนก็เอาจริงๆก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทแล้วนะครับผม นะครับผม ก็สนใจสินค้าก็ทักได้เลยนะครับเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชร Lazada Shopee TikTok อาจจะต้องบวกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะตอนหลังโดนหักไป เยอะมากๆแถมผมขายถูกด้วยอ่ะ ผมขายถูกแล้วถ้าขายตามราคาที่ผมลงนี่ผมขาดทุนทันทีเลยนะครับผม นะสนใจก็สามารถสั่งได้เลย นะฮะแล้วแต่ช่องทางแล้วกันนะครับผมจะเฟซร้านเฟซร้านหรือจะโทรมาก็ได้เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ และเบอร์เก่าผมก็ลืมไปอีกแล้ว นะฮะเบอร์เก่าต้องอยู่ในกระดาษ ที่ดูเมื่อคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนึง นะครับผมก็ขี้ลืมจังเลยนะครับผมพอดีงานมันเยอะๆนะครับผม นะก็ฝากด้วยนะครับผมการจุสายอะไรต่างๆนี่ก็เป็นแบบเป็นเบอร์ปกติเราไม่ต้องไปลงลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมพวกการจุสายเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์ตรงอยู่แล้วนะครับผมใครจะไปตีเหยื่อปองก็เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน นะครับผมใครไปจิกก็ สองพัน สามพัน สี่พัน ก็ได้นะครับผม ส่วนหน้าดินก็ สี่พัน ห้าพัน ก็เลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรานะครับผมถ้างานปลานิลก็ สองพัน สามพัน สี่พัน ก็ได้นะฮะถ้างานปลานิลก็ ห้าพัน ก็จะใหญ่ไปนิดนึง นะครับผม สวยงามครับผมสวยงามนะฮะแขนเกลียวขอบทองด้วย นะฮะ RYOBI แท้ๆด้วยนะครับผมนะครับ ก็ลากันไปนะฮะเดี๋ยวจะมีสินค้าอะไรลงไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วหนาวแล้วเริ่มเริ่มจะมีเวลาว่างทำคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม นะที่สั่งของสเปคของโอ้เยอะแยะมากมาย จนเดี๋ยวนี้ของเต็มร้านหมดแล้วนะครับผม กินตรงด้านเครื่องเขียนไปเกือบหมดแล้วนะครับผมนะฮะตรงช่วงเบ็ดนี่จะขายดีจริงๆและก็ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดนะครับปีใหม่ไม่หยุดใครผ่านมาทางกำแพงเพชรสามารถแวะได้เลยนะครับผม ปีใหม่ก็เปิดตั้งแต่เปิดทุกวันนะครับมันไม่มีวันหยุด นะครับผมปีใหม่นะครับผมก็เปิดตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าถึงประมาณหกโมงเย็น นะครับผมสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะครับใครวิ่งผ่านมาเส้นกำแพงเพชรนี่มาได้เลย นะครับผมก่อนถึงตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับผมประมาณสักยี่สิบกิโล นะครับผม นะมาอ่า เลยเบียร์ช้างมานะครับจากเบียร์ช้างมันจะมีโรงงานเบียร์ช้างก็ประมาณสักเท่าไหร่ สักสิบกว่ากิโลนะครับผมนะครับมันจะมีตลาดปักดงนะครับผมตลาดปักดง นะฮะจับพิกัดมาได้เลยนะครับผม แต่ถ้า วิ่งถึงด่านช่างปุ๊บแสดงว่าวิ่งเลยไปแล้วมันจะมีด่านช่างใหญ่ๆอันนั้นแสดงวิ่งเลยมาแล้วถ้าถ้ามาจากนครสวรรค์นะครับผม ถ้ามาจากทาง จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่ถ้ามาจากทางนั้นก็ เลยมองกล้วยไข่มาครับก็จะเป็นด่านช่างแล้วก็จะเป็นตลาดแรกก็เป็นตลาดปักดงเข้ามาแวะดูได้เลยนะครับผม นะฮะโทรถามทางได้เลยนะครับผมปักหมุด จี พี เอส ที่พาณิชย์พันธ์ก็ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่ นะครับผม ก็ลากันไปนะครับวันนี้จะคลิปยาวหน่อยขนาดว่าของมีหน่อยเดียวลงซะนานเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ